เอาละนะ เอาละนะ
สวยที่สุดในบ้านงอแงที่สุดในบ้าน น่ารักที่สุดในบ้าน จุ๋มจิ๋มที่สุดในบ้าน ตาโตที่สุดในบ้าน เดี๋ยวตัวนี้
ตอนทาสแมวผู้รู้ใจหรอ Hello สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้และทาโก้นะคะ วันนี้ไอซ์จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องค่ะก็คือ จะพาน้องแมวที่บ้านมาอวดโฉมให้ทุกคนได้ดูกันไปหมดเลย แล้ววันนี้นะคะไอซ์ก็มี mission คือจะทดสอบความเป็นทาสรักของแมวค่ะ เพราะว่าไอซ์เนี่ย
เป็นทาสของแมวทั้งสี่ตัวเราจะมาทำให้ทุกคนดูกันว่าอายรักแมวแต่ละตัวแค่ไหน และแมวที่บ้านเป็นยังไงกันบ้าง ทาโก้เป็นแมวที่ทำให้มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่านางอ่ะจะไม่เคยเดินหนีเลย จะอยู่ด้วยตลอดเลย ใช่ไหมแง่น่ารักที่สุดเลย
ส่วนลูกชายคนนี้นะคะ เป็นลูกชายสุดปวกเปียก ซึ่งคนนี้เนี่ยไม่ชอบให้ยุ่งยากมากๆนะคะ แล้วจะมีการร้องแบบสองจังหวะแบบแง้วแง้วแล้วก็ชอบส่งเสียงแบบเหมือนถามตอบกับเรา แต่นี่ไม่รู้ว่ากล้องถ่ายจะพูดหรือเปล่า
หนูไม่ร้องอ่ะลูก มามีบอกพี่ๆเขาไปว่าหนูชอบพูดกับมามี หนูจะไม่พูดให้พี่เขาฟังอ่ะลูก พูดเก่งไม่ใช่หรอ แล้วตอนเช้าคุยกับมามีตลอดเลยไม่ใช่หรอ ทำไมไม่ยอมพูดนะ
แล้วมามีก็จะบอกนะคะว่านาโชมีความสามารถพิเศษก็คือ สามารถอยู่บนหลังมามีได้ ไหนอยู่ขึ้นไปหน่อยก็สามารถที่จะอยู่ได้ แต่ว่าได้แป๊บเดียว ถ้าเกิดเป็นหลังพี่โตเนี่ยมันจะมีความใหญ่ มันจะมีความแบบปังกว่า ก็จะสามารถอยู่ได้
คือนาชอบอะจับโดยตรงไหนก็ได้หมดเลยเป็นแมวที่แบบมีความปวกเปียกมาก
ส่วนในเต้าหมูตัวนี้น่ะเหรอ ตัวเนี้ยเป็นคนที่ขี้กลัวคนมาก ถ้าเกิดว่ามีคนมาแล้วนางจะหนีไปอยู่ข้างบนเลย แต่ที่ตลกที่สุดก็คือ ถ้าเกิดไอเดินแบบตึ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 บ แล้วทำท่าเหมือนจะไปจับอะนางจะวิ่งหนีแบบทางจุกตูดโดยทันทีโดยที่แบบไม่มีเหตุผลไอไม่ได้จับเลยนะ แต่ว่านางจะแบบวิ่งจูดหนีไปเลย ไม่เชื่อลองดู ไอไม่วิ่งหนี จริงๆต้องหนีอะ เจ้าหมูตาปาดทุกคนทุกคนเจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูไปไหน อะไรครับลูก มันมีไม่ได้ทำอะไรหนูซะหน่อยนะ ที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าทาปาสเป็นแมวจอมดื้อไม่ยอมให้อุ้ม แต่ท่าที่อุ้มได้คือท่านี้ค่ะ ตึ้งท่านี้นะคะ จับแขนขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็น
เดี๋ยวตัวนี้ ก็ถ้าเกิดอยากอุ้มทาปาจะต้องมีเจ็บตัวเสมอแต่ถ้าในคนพบแล้วว่าอุ้มได้ก็คือ รู้ใจหนูไม่ใช่มันมาแหกหน้าแต่หนูโอเคไหมปกติถ้าหนูไม่ให้อุ้มและอะไรตอนตอนนี้หนูมาให้มันมีอุ้มคืออะไรครับลูกอ่ะโชว์ให้พี่เขาเห็นนะว่ามันมีรู้ใจหนูหนึ่งสองสามนี่ค่ะ
ปกติจะต้องอุ้มแบบหันตัวออกข้างนอกคือได้เลยแล้วท่าเนี่ยคืออุ้มไม่ได้แต่พอกล้องถ่ายปุ๊บ
ท่านี้อยู่ได้เฉยงงมากทำไมอ่ะมันมีแค่อยากโชว์ความรู้ใจอ่ะหนูทำให้มันมีไม่ได้เลยเหรอ จะเอายังไง จะเอายังไง
แต่ทาปาเป็นแมวที่เสียงร้องเพราะมากนะคะเดี๋ยวจะให้ร้องให้ดู
โวยวายหน่อยโวยวายโวยวายแบบอยากลงแล้วอ่ะแบบมันไม่ไป
และอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของทาปาสก็คือเล่นกับอะไรในโลกนี้ก็ได้ สุดท้ายกับแมวสาวสวยประจำบ้านแม่หนูซาลซ่านะคะซาลซ่ามีระบบตรวจจับกล้องที่ดีมากค่ะนางเป็นลูกสาว daddy นะคะก็คือไม่ชอบออกกล้องเลยถ้าเกิดออกกล้องเนี่ยจะชอบหนีชอบหลบอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือนางซ่อนตัวอยู่ภายใต้ต้นคริสต์มาสอันใหญ่นี้ค่ะคือถ้าไม่หาก็คือไม่เจอต้องมุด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 เข้ามาข้างใต้แล้วก็จะเจอกับคุณหนูเขาอยู่ตรงนี้คนนี้ก็คือยืนหนึ่งเรื่องความสวยนะคะทุกย่างก้าวของเธอเหมือนคิดมาแล้วคือต้องสวยต้องแบบ photogenic มากๆเอาดูอ่ะโอ้ตาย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 นี่ช็อตเปิดตัวนะคะเนี่ยอืมสวัสดีค่ะหนูชื่อซาซ่าค่ะ แล้วก็คนที่อุ้มยากกว่าทาปาจริงๆแล้วก็คือซาซ่าค่ะเพราะว่าดูซะก่อนนางจะเกรงตัวแบบให้รู้เลยว่าแบบอย่าอุ้มหนูนะคะและด้วยความตัวเล็กบอบบางของซาซ่าก็จะทำให้มัมมี่กับ daddy ไม่ค่อยได้อุ้มซาซ่าเลย
เฮ้ยหนูตาโตมากเลยซาซ่า
อ๋อแล้วก็เนี่ยแหละค่ะซาซ่าเป็นแมวที่ตาโตมากตาแบบลำไยที่แท้ซาซ่าทำไมหนูตาโตขนาดนี้คะลูกแล้วตอนเนี้ยซาซ่าก็อ้วนขึ้นแล้วนะคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าแม่หนูซาซ่าตัวอ้วนขึ้นแล้วอ้วนขึ้นแล้วแต่ก็ยังผอมอยู่ดีแล้วก็นุ่มมากขนซาซ่าเป็นขนที่นุ่มที่สุดเลยค่ะซาซ่าคือขนนุ่มที่สุดในบ้าน
ทาสแมวผู้รู้ใจอาจจะไม่มีอยู่จริงปะเพราะว่าแบบลูกๆไม่ให้ความร่วมมือเลยอะ
อุ๊ยเรามาแอบเมาส์นาโชกันดีกว่าค่ะจะบอกว่านาโชเป็นแมวไข่ใหญ่มาก
คือไข่นาโชอะตุงปุ้งปุ้งปุ้งเวอร์แล้วนาโชอะก็ heat บ่อยมากค่ะชอบมาขึ้นคอมนาโก้กัดคอตลอดเวลาเลย
แต่อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ไม่ว่าไอจะรู้ใจแค่ไหนไอก็ไม่สามารถตอบได้ก็คือไม่รู้ว่าตับของทาป้าทำงานเป็นยังไง
ไตของทาป้ายังทำงานดีหรือเปล่า หัวใจซาซ่าเต้นปกติไหม หรือว่าลำไส้เล็กของทาโก้เป็นยังไง ระบบขับถ่ายของนาโชปกติหรือเปล่า หรือว่าซาซ่าเป็นโรคผิวหนังอะไรไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้ไอเลยจะพาเหล่าลูกๆทั้งสี่ไปหาหมอตรวจสุขภาพกันค่ะ อุ้ยหนูหนักเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ไหนดูซิอู้ สามจุดเก้าสี่แล้วนะ ตัวอ้วนเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงบ้างคะคุณหมอ
โอเคดีค่ะ มีแต่แบบมีเหงือกแดงนิดหน่อย แต่ว่าไม่ซีเรียสแต่ว่า
อ่า
อาจจะต้องเริ่มแบบคอยดูแลเรื่องความสะอาดในช่องปากเช่นแบบป้อนน้ำเยอะๆ
อ่า
ล้างคราบอาหาร หรือไม่ก็ต้องใช้เป็นพวกแบบน้ำยาบ้วนปากสำหรับสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า แข็งแรงนะ
ปกติทุกอย่าง
โอ้ ย
เลย
วันนี้นะคะนาโชจะต้องถูกเจาะเลือดค่ะเพราะว่ามามีเนี่ยมี plan ว่าเดี๋ยวจะให้นาโชเป็น daddy <laughs> จีบสาวไว้ให้แล้วจะให้นาโชมีลูกนะคะซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่า
ถ้าเกิดว่าจะให้มีลูกเนี่ย อย่างน้องก็เป็น British shorthair ที่แบบของแท้แน่นอนเลยก็เลยต้องตรวจกรุ๊ปเลือดนิดนึงว่ากรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ปเลือดอะไรเพื่อที่ว่าต้องแบบให้ match กับแม่แล้วลูกออกมาก็จะเลิศแต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็ห้ามกินนมแม่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบ
ตรวจไว้ก่อนว่าน้องนาโชอ่ะเป็นกรุ๊ปเลือดอะไรและถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นแฟนนาโชก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันเข้ามาได้นะคะแต่วันนี้เนี่ยขอกำลังใจให้นาโชตรวจเลือดด้วยค่ะพร้อมไหมลูก
พร้อมนะ
เอาละนะเอาละนะ
หนึ่งสองสาม
อืม
คนเก่งคนเก่ง
นอนไหนนิดนึง
โอเค
โอ้ยเก่งมากเลยโอ้โหพร้อมจะเป็นพ่อแมวแล้วค่ะ ต่อที่การตรวจผิวหนังนะคะ น่ารักจังลูกท่าเนี้ย สองอ่ะ
หายหมดแล้วอุ้ยดีขึ้น
มีคนถามมาว่าหนวดเยอะและยาวเงี้ยต้องตัดปะคะ
ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นเลย
แล้วถ้าตัดแล้วเป็นไรปะคะ
จริงๆตัดก็ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบางตัวเขาจะใช้หนวดมันจะเป็นเหมือนเหมือนตัวนำทางแล้วก็
balance
balance การทรงตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบกะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวกะระยะเหรอตัวกะระยะเหรอเนี่ยลูก
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้นำตัดนะ
จริงๆก็ไม่ต้องตัดเนาะ
ใช่ แต่บางตัวที่เผลอตัดหรือแบบเล่นกันแล้วหักไปก็ไม่มีปัญหานะคะ
เออ อ๋อ
ใช่
โอเค ตรวจเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งทาโก้และนาโชแข็งแรงมาก แล้วก็ไม่มีโรคอะไรเลย แต่ไอจะมาบอกเขาว่า Royal Canin นะคะ เป็นอาหารที่เด็กกินที่บ้าน แล้วก็เขามีแอปพลิเคชัน เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพาเด็กๆมาตรวจเนี่ยแล้วเกิดเจอปัญหาโรคผิวหนังนะคะ ก็สามารถเอาคูปองไปใช้ได้เป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
ซึ่งแอบเสียดายนิดนึงที่ลูกไม่ได้ใช้แต่ก็โชคดีแล้วเพราะว่าเด็กๆแข็งแรงมากไม่เป็นโรคอะไรเลย
ลองโหลดแอปพลิเคชันมาดูกันได้นะคะ แบบมีให้ทำหลายๆอย่างมากเลย แล้วก็เนี่ยมีคูปองให้เอาไปใช้ได้ด้วย
แต่วันนี้ไม่ต้องใช้ค่ะเพราะว่าผมแข็งแรงมากเลย พร้อมเป็น daddy แล้วด้วย
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ผมหิวมากเลย ตรงดิ่งมากินก่อนเลย หิวใช่ไหมครับลูก โอ้ตายแล้วหิวโซหิวโซ ผมก็หิวเหมือนกันครับ ตรงดิ่งมากินก่อนเลยครับ ซึ่งนี่นะคะคืออาหารที่เด็กๆกินกันค่ะ เป็นของ Royal Canin นะคะ มีหลายสูตรมาก สูตรนี้คือสูตรกลิ่นหอม ซึ่งลูกๆชอบกินที่สุด แล้วก็อันนี้เป็นสูตร British shorthair ของเด็กโต แล้วก็อันนี้เป็น British shorthair ของ Kitten ไปนอกบ้านจนกลับมาแล้ว คนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย วันนี้หนูเป็นอะไรครับ กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม ไม่มีใครพาไปไหนแล้ว มา bye bye คุณผู้ชมกันหน่อยครับลูก
วันนี้ผมเป็นเด็กหงอหนึ่งวัน ผมขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆ วันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะพี่ๆ bye bye ค่ะ วันนี้ซาวซ่าสาวสวยขอลาไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ อืมโชกุน